สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้ละออนเหนือค่ะ 2 ตัวล่างมี 8 4 4 0 3 0 9 0 5 9 ค่ะ ต่อมาแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยค่ะวิ่งบนให้เด่น 4 เด่น 5 2 ตัว 9 4 0 4 6 4 5 4 5 6 3 ตัว 4 5 6 3 5 4 3 9 4 5 0 4 5 9 4 ค่ะ ต่อมาหนุ่มเหนือค่ะวิ่งให้เด่น 4 เด่น 5 2 ตัว 4 1 4 3 4 9 5 1 5 3 5 9 3 ตัว 5 4 1 5 4 9 1 5 9 ค่ะ ต่อมาแอดนุกค่ะ 2 ตัวนี้ 4 2 2 3 3 4 3 3 4 3 4 4 3 ตัว 4 2 3 4 2 4 4 3 3 4 3 4 5 2 3 5 2 4 5 3 3 5 3 4 ค่ะ ต่อมานักร้องชื่อดังร่วมบวงสรวงปู่แก้วค่ะ 3 ตัวมี 925 2 ตัว 257227 ค่ะ ต่อมาแม่นมากขั้นเทพค่ะวิ่งให้เด่น 1 2 ตัว 1 0 1 1 1 2 1 5 1 9 ค่ะ ต่อมาศิษย์หลวงพ่อแดงค่ะวิ่งให้เด่น 8 3 ตัว 4 7 8 8 9 4 2 ตัว 7 8 8 9 0 8 0 4 9 4 1 8 ค่ะ ต่อมาเลขเด็ดสี่แยกคอกวัวค่ะ วิ่งบนล่างให้เด่น 3 เด่น 8 2 ตัว 3 0 3 1 3 8 8 1 8 3 8 5 3 ตัว 7 3 0 6 3 5 6 8 3 ค่ะ ต่อมาแอดยุทธค่ะ 2 ตัวล่างมี 7 0 7 4 7 5 2 4 2 5 ค่ะ ต่อมาแอดถุงเงินพารวยค่ะ วิ่งให้เด่น 0 เด่น 7 2 ตัว 0 3 0 4 0 5 0 7 7 5 7 6 7 7 7 8 3 ตัว 9 0 7 5 7 0 ค่ะ ต่อมาแอดเจ้าฟ้าค่ะวิ่งให้เด่น 2 เด่น 5 2 ตัว 2 5 2 6 2 0 6 0 5 6 5 0 3 0 3 ตัว 2 5 6 2 5 0 2 6 0 5 6 0 ค่ะ ส่วนวันนี้ 2 ตัวมี 1 2 1 9 2 5 2 9 3 4 3 5 3 9 4 9 1 1 4 4 5 5 9 9 ค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งให้เด่น 3 เด่น 6 ค่ะ 2 ตัว 3 0 6 0 1 6 6 3 3 ตัว 6 3 0 1 6 0 ค่ะ ต่อมาแอปปุทรงโจรค่ะ 2 ตัว 1 9 1 3 9 3 3 ตัว 1 9 3 9 8 3 6 9 9 ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ